สวัสดีครับ ในขณะนี้นะครับประเทศอังกฤษได้ประกาศตัวเป็นประเทศแรกในโลกที่จะมีการนำเอาการตรวจเลือดที่เรียกว่า circulating tumor DNA หรือ liquid biopsy มาใช้ประกอบการรักษาโรคมะเร็งปอดและมะเร็งเต้านมระยะลุกลามนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมีความน่าตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะว่าการตรวจชนิดนี้เนี่ยประเทศไทยของเรามันก็มีนะครับ แต่ว่าราคาอาจจะยังสูงอยู่สักนิดนึงแล้วก็หายากหน่อยนะครับ อย่างไรก็ตามครับประเทศอังกฤษได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของการตรวจแบบนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว เขาจึงประกาศตัวว่าจะทำให้เป็นตัวอย่างในโลกนี้ว่ามันใช้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังในรายละเอียดนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ในวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ ทางอังกฤษเนี่ยได้ประกาศว่าเขาจะใช้ Liquid Biopsy หรือ Circulating Tumor DNA ซึ่งเป็นการตรวจเลือดเพื่อที่จะดู DNA ของมะเร็งนะครับ ใช้ในการประกอบการรักษาโรคมะเร็งปอดและมะเร็งเต้านมระยะลุกลาม โดยจากการประมาณการของเขานะครับ ถ้าใช้วิธีนี้แล้วเนี่ยผู้ป่วย 2 โรคนี้นะครับจะเข้าถึงการรักษาได้เร็วกว่าผู้ป่วยปกติถึง 16 วันเลยทีเดียว แล้วเขาตั้งเป้าหมายนะครับว่าจะใช้ในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งปอดอย่างน้อยปีละ 15,000 คน และผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะลุกลามอย่างน้อยปีละ 5,000 คนครับ โดยถ้าใช้วิธีนี้ประกอบการรักษาแล้วล่ะก็มันสามารถที่จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งได้ถึง 11 ล้านปอนด์ต่อปีเลยทีเดียว จากการศึกษาของประเทศอังกฤษนะครับเขาเลยแนะนำว่าเขาจะทำอย่างนี้ให้มันเป็นวาระแห่งชาติแล้วก็ทำการใช้นะครับ ทีนี้เราต้องมาเข้าใจก่อนว่าทำไมอังกฤษเขาถึงเลือกมะเร็ง 2 ชนิดนี้นะครับ การที่เขาเลือกมะเร็ง 2 ชนิดนี้เนี่ยเพราะว่ามันเจอได้ค่อนข้างที่จะบ่อยครับ แล้วก็คนเป็นเยอะการทำการศึกษาเนี่ยมันจะคุ้มค่ากว่า อย่างไรก็ตามครับ เขามี plan ที่จะเอาไปตรวจในกรณีมะเร็งอื่นๆ เช่น มะเร็งตับอ่อน แล้วก็มะเร็งท่อน้ำดีด้วยในอนาคต รวมทั้งอาจจะลองไปทดลองกับมะเร็งชนิดอื่นๆ เพิ่มมากขึ้นกว่านี้อีกนะครับ ทีนี้ผมอยากจะให้ทุกคนมาเข้าใจคำว่าไอ้ circulating tumor DNA หรือ liquid biopsy เนี่ยมันคืออะไร มันทำงานยังไง แล้วมันตรวจอะไรได้บ้างนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่เขาทำนะครับก็คือเขาจะเจาะเลือดเราไปประมาณ 10-20 ซีซีนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการแยกเอาเซลล์พวกเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวออกไปทำให้เหลือส่วนที่เป็นน้ำเลือด ในนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามี DNA ของมะเร็ง ซึ่งเวลามะเร็งมันตายนะครับไอตัว DNA ของมันก็จะหลุดออกมาข้างนอกทำให้เราสามารถตรวจมันได้นะครับ พอเราตรวจมันได้เนี่ยไม่เพียงแค่เราตรวจว่ามันเป็นมะเร็งอะไรเท่านั้น แต่เรายังสามารถบอกได้อีกนะครับว่ามันมีการกลายพันธุ์อะไรที่ DNA ของมะเร็งบ้าง แล้วพอเรารู้เรื่องของการกลายพันธุ์ มันจะสามารถทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ว่าจะใช้ยามุ่งเป้าตัวไหนครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ เราจะรู้ได้ก็คือเราจะต้องไปผ่าตัดเอาชิ้นเนื้อของมะเร็งออกมา แล้วก็ไปตรวจเราถึงจะรู้ แต่ตอนนี้เนี่ยเราสามารถเจาะเลือดแล้วรู้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะครับ นี่คือนวัตกรรมอันใหม่ อย่างไรก็ตามครับ มันยังมีข้อจำกัดอยู่นะครับ ข้อจำกัดที่ว่าก็คือ ความไวในการตรวจของมันเนี่ยอาจจะยังมีปัญหาอยู่ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดก้อนมะเร็งของคุณเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่นะครับ แล้วมันก็ไม่ได้มีการตายของเซลล์เพียงพอ มันก็จะมีปัญหาก็คือตัว DNA ที่หลุดออกมาจากตัวเซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะมีน้อย แล้วเครื่องของเราเนี่ยอาจจะไม่ไวพอในการไปตรวจมันก็ได้นะครับ อันที่ 2 ก็คือการตัดชิ้นเนื้อออกมาตรวจเนี่ยยังสามารถบอกชนิดของมะเร็งและลักษณะของมันได้ชัดเจนกว่าการที่เราเอา DNA ของมะเร็งมาตรวจเพียงอย่างเดียว และการตรวจบางอย่างเช่น การตรวจหาสิ่งที่เรียกว่า PDL1 หรือ Program Cell Death Ligand 1 เนี่ยจะต้องทำบนชิ้นเนื้อของมะเร็งที่เราตัดออกมาตรวจเท่านั้น ยังไม่สามารถทำผ่านการทำ Liquid Biopsy ได้นะครับ ดังนั้นมันก็จะมีข้อจำกัดตรงนี้นะครับ แต่แน่นอนครับ หลายคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการที่ต้องรอการทำ biopsy นะครับ สมมุติว่าคุณตรวจเจอว่าคุณเป็นมะเร็งปอด สงสัยว่าเป็นมะเร็งปอด หรือสงสัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมระยะลุกลาม แล้วเราต้องจองคิวในการตัดชิ้นเนื้อเพื่อมาศึกษาว่ามันมีอะไรที่เราสามารถใช้ยามุ่งเป้าได้ไหม คุณอาจจะต้องรอคิวไปสักพักหนึ่งกว่าคุณจะได้ ถูกไหมครับ มันก็เลยทำให้เสียเวลาในการที่จะได้รับการรักษาที่ถูกต้อง อันที่ 2 คือบางคนเนี่ยร่างกายอ่อนแอมาก ไม่สามารถเข้ารับการตัดชิ้นเนื้อได้ ก็เลยทำให้การรักษาเนี่ยมันมีปัญหา แล้วก็อาจจะพลาดการรักษาที่ถูกต้องไปก็ได้ ดังนั้นเรื่องของการทำ liquid biopsy เนี่ยก็จึงเข้ามามีบทบาทในตรงนี้นะครับ คือถ้าเกิดคุณอ่อนแอเกิน คุณก็อาจจะสามารถตรวจวิธีนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ถ้าคุณสามารถตรวจ liquid biopsy ได้เนี่ย มันเจาะเมื่อไหร่ก็ได้ คุณไม่ต้องรอคิวนะครับ ไม่ต้องรอคิวนัดนะ มันใช้เวลาในการเจาะจนกระทั่งเราตรวจเสร็จเนี่ยประมาณ 5-10 วันนะครับ 5-10 วัน แต่ถ้าเป็นที่ประเทศไทยผมไม่แน่ใจว่าจะต้องส่งไปที่ต่างประเทศหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าส่งไปที่ต่างประเทศก็อาจจะต้องนานกว่านั้นหน่อยนะฮะ แต่ที่แน่ๆก็คืออย่างน้อยมันก็ยังไวกว่าการที่เราไปตัดชิ้นเนื้อ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถผ่าตัดได้วันนั้น แล้วก็รอผลวันนั้น หรือบางทีเราผ่าตัดเสร็จแล้ว แต่ว่าจะต้องรอพยาธิแพทย์เนี่ยอ่านเสียก่อนนะครับ เพราะว่าบางที่แน่นอนครับ ถ้าพยาธิแพทย์มีจำนวนมาก เขาก็อ่านให้เราได้เร็ว แต่ถ้าเกิดว่าบางโรงพยาบาลที่ไม่มีพยาธิแพทย์ หรือจำเป็นจะต้องใช้พยาธิแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านนั้นจริงๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานกว่านั้นนะครับอ่ะตรงนี้มันก็เลยเป็นที่มาของการที่เขาเอาเรื่องนี้มาใช้คำถามก็คือแล้วมะเร็งปอดทุกอย่างใช้ได้ไหม คำตอบก็คือไม่ได้ครับ อย่างที่บอกคือมันต้องค่อนข้างที่จะเป็นมะเร็งปอดที่มีลักษณะ มีขนาดค่อนข้างจะใหญ่นิดหนึ่งนะครับ ถ้ามันเล็กเกินเนี่ยจะจุดจุดเดียวเนี่ยแบบ 1 มิลอย่างเงี้ย อันนี้คือเซลล์มันน้อย DNA ที่มันหลุดรอดออกมาก็น้อย เครื่องก็จะตรวจไม่เจอนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาตรวจกันเนี่ยก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยไอ้ขนาดก้อนมะเร็งในปอดเนี่ยจะต้องประมาณ 0.6 เซนขึ้นไปหรือมากกว่านั้นนะครับ ถ้าเข้าใกล้ 2 เซนหรือใหญ่กว่านั้น อันเนี้ยจะง่ายขึ้นเยอะแหละนะครับ ส่วนมะเร็งเต้านม อันเนี้ยเขาจะให้ตรวจเฉพาะในกรณีมะเร็งเต้านมเนี่ยมีการลุกลามไป เพราะว่าจำนวนของ DNA ที่หลุดรอดออกมาจากเซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะเยอะทำให้เขาตรวจได้แม่นยำเพิ่มมากขึ้นนะครับ เขาก็เลยมีการตรวจในเรื่องพวกนี้ก่อนนะฮะ ทีนี้เนี่ย ประโยชน์ของมันนะครับ มันไม่ได้มีแค่เราเอาไว้ตรวจว่าเฮ้ยคุณเป็นมะเร็งอะไรหรือยังนะครับ แล้วก็มะเร็งเนี่ยมันเป็นชนิดไหนยังไงมีการตอบสนองต่อยามุ่งเป้าอะไรไหมนะครับ ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทางอังกฤษเขาจะใช้เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยเข้าถึงการรักษาได้เร็วโดยเฉพาะยามุ่งเป้า แต่ อันเนี้ย มันสามารถต่อยอดได้อีกเยอะมากเลยนะครับ ข้อแรกขอเริ่มต้นด้วยสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคตก่อน นั่นก็คือการเอามันมาตรวจคัดกรองครับ ตรวจคัดกรองในคนที่ยังไม่มีอาการนี่แหละนะฮะ เช่นถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้การตรวจเนี่ยมันมีความไวเพียงพอ ในการตรวจหาชิ้นส่วนเล็กๆของ DNA มะเร็งที่มันหลุดรอดออกมา มีแค่ตัวเดียวเราก็ตรวจเจออย่างเงี้ย ถ้ามันไวขนาดนั้นเนี่ยเราจะสามารถบอกได้เลยว่าเรามีมะเร็งซ่อนอยู่ในร่างกาย หรือเปล่านะครับ ตรงนี้เนี่ยยังเป็นการทดลองอยู่นะครับ มันจะมี test kit ตัวหนึ่งที่เอาไว้ตรวจคัดกรองมะเร็งนะครับ ชื่อ Galleri นะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 30,000 บาทนะครับ ที่อเมริกาเนี่ยประมาณสัก 950 เหรียญโดยประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับ คือตัวนี้ประกันยังไม่รับรองนะครับ แล้วก็ถ้าเราไปตรวจผลเป็นบวกเนี่ยยังไม่ได้แปลว่าคุณเป็นมะเร็ง 100% นะครับ แต่มันจะเป็นจะต้องไปตรวจเพิ่มเติมอีกว่ามันมีมะเร็งจริงๆหรือเปล่าหรือซ่อนอยู่ตรงไหนเพราะบางครั้งเนี่ยนะครับผลการตรวจเนี่ยมันไม่ได้มีความแม่นยำแบบ 100% อาจจะมีผลบวกที่มันเป็นผลบวกลวงก็ได้นะครับนั่นหมายความว่าตรวจออกมาคุณอาจจะเป็นมะเร็งนะแต่ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับต้องไปตรวจเพิ่มเติมดังนั้นตรงนี้ก็เลยยังไม่มีคำแนะนำให้แบบชัดเจนว่าคุณจะต้องไปตรวจตัวนี้เพื่อคัดกรอง อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดคุณอยากจะใช้ตัวนี้เนี่ยก็แนะนำว่าจะตรวจในคนที่อายุ 50 ปีขึ้นไปที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งนะครับอันนี้ยังเป็นการทดลองอยู่นะครับที่เขามีขายแล้วจริงๆแต่ว่าถ้าจะไปทำเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่ามันอาจจะได้ผลออกมาแล้วไม่ชัวร์ก็ได้นะครับนี่คือการ screening หรือตรวจคัดกรอง ต่อมาตรวจเพื่อการวางแผนการรักษาก็อย่างที่ประเทศอังกฤษเขาทำนะครับ และไม่เพียงแค่นั้นครับ มันยังสามารถใช้ในการตรวจติดตามการรักษาได้ สมมุติว่าคุณให้ยาเข้าไปนะครับ แล้วก็รักษาโรคมะเร็ง ถ้ามันได้ผลเนี่ยมะเร็งต้องเล็กลงถูกไหมครับ ถ้ามะเร็งมันเล็กลงปริมาณ DNA ที่ปล่อยออกมามันก็จะน้อย ดังนั้นเนี่ยการตรวจตัว Liquid Biopsy เนี่ยสามารถใช้ตรวจติดตามมะเร็งได้ แล้วก็ตรวจดูซิว่าหายหรือยังนะครับ ถ้าหายปุ๊บDNA ก็ต้องตรวจไม่เจอ แล้วถ้ามันกลับมาเป็นใหม่ก็ตรวจเจอได้ด้วยการตรวจแบบนี้นะครับ เราจะมีคำหนึ่งเรียกว่า micro residual disease micro คือเล็กๆ residual คือเหลืออยู่ disease ก็คือตัวโรคมะเร็งนี่แหละนะครับ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่ามะเร็งมันหายไปจริง ๆ แล้ว เพราะว่านวัตกรรมที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือการทำ CT scan การทำ PET scan นะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าตกลงมะเร็งมันหายไปจริงหรือเปล่า เพราะบางทีมันหายไป เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น แต่มันเล็กมากจนเราไม่สามารถตรวจเจอได้ แต่ไอ้ test แบบนี้อาจจะตรวจเจอมันได้ครับนะครับ test แบบนี้อาจจะตรวจเจอมันได้ แล้วเราก็จะได้รู้ด้วยว่าอ๋อถ้ามันยังมีอยู่เราก็ต้องให้ยาไปจนกว่ามันจะหายไปจากร่างกายของเรานะครับ แล้วแน่นอนครับเวลาที่มะเร็งของเราหายแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีการตรวจติดตามเพื่อให้แน่ใจว่ามันไม่กลับมาอีกถูกไหมครับ ทีนี้การตรวจโดยวิธีปกติ เช่นการทำ CT scan มันกว่าจะเห็นเนี่ยมันอาจจะต้องรอให้มันใหญ่ เราถึงจะเห็นนะครับ แต่การตรวจแบบนี้บางครั้งถ้ามันมีความไวสูงมากๆนะครับ เราอาจจะเห็นมันได้ก่อนว่าเฮ้ยมันมีการกลับมาแล้วของมะเร็งก็ได้ ก็จะมีที่ใช้อีกกรณีคือแบบนี้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถตรวจได้ว่ามะเร็งมันเริ่มดื้อยาหรือยังนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ ในก้อนมะเร็งหนึ่งก้อนเนี่ยมันอาจจะมีเซลล์มะเร็งที่หน้าตาไม่เหมือนกันหลายตัวก็ได้นะ ตัวหนึ่งอาจจะไม่ดื้อยาอีกตัวหนึ่งอาจจะดื้อยา แล้วบังเอิญคุณอาจจะไป biopsy ตอนแรกตัดชิ้นเนื้อออกมาตรวจแล้วก็เจอแต่ตัวที่มันไม่มีปัญหา คุณก็เลยคิดว่าเออมันคงไม่มีปัญหาหรอกนะครับ แต่ปรากฏว่าใช้ยารักษาไปแป๊บหนึ่งเอ๊ะทำไมเริ่มไม่ได้ผล พอไปตรวจตัว liquid biopsy คุณก็รู้ว่าอ๋อ มันมีตัวที่ดื้อยาอยู่ในนั้นปนอยู่ด้วยทำให้คุณต้องเปลี่ยนแผนการรักษานะครับนั้นอันนี้สามารถใช้ในการบอกด้วยว่ามันมีเซลล์มะเร็งกี่แบบนะครับ แล้วมันดื้อการรักษาหรือยัง แล้วบางทีอาจจะบอกด้วยว่า เอ๊ะตอนนี้เรากำลังรักษามะเร็งปอด แต่มันดันมีมะเร็งที่อื่นปนมาด้วยแฮะทำให้เราต้องรีบไปตรวจดูซิว่ามันมีอย่างนั้นหรือเปล่า เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษาที่ถูกต้องนะครับทีนี้นอกเหนือจากตรงนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีความสำคัญอย่างหนึ่งที่เราอาจจะต้องรู้จักชื่อของมันนะครับ มันจะมียี่ห้อที่มีใช้ตอนนี้คือ Guardant 360 แล้วก็ Foundation One กับ Natera นะครับ 3 ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำ Liquid Biopsy ได้แล้วเราก็อาจจะสามารถเข้าถึงได้ แต่ว่าที่ประเทศไทยก็คงจะต้องมีแต่โรงพยาบาลที่ใหญ่ๆเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถเข้าถึงตัวนี้ได้ ส่วนตัว Galleri เนี่ย Galleri นี่คือเป็นตัวที่ใช้ตรวจคัดกรองนะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยมีหรือเปล่านะครับ แต่ก็คุ้นๆว่ามีคนโฆษณาว่ามีการตรวจคัดกรองตรวจเลือดหามะเร็ง ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวนี้หรือเป็นตัวอื่นนะครับ ส่วนที่ผมอยากจะอธิบายให้เข้าใจจริงๆนะครับ คือการตรวจแบบนี้ Liquid Biopsy เนี่ยมันแตกต่างจากการตรวจเลือดค่ามะเร็งต่างๆนะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยเช่นคนไปตรวจหา CEA CA 19-9 PSA หรือ CA 125 หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนั้นคือเป็นการตรวจสิ่งที่เซลล์มะเร็งเนี่ยมันอาจจะผลิตออกมานะครับ ซึ่งมันมีความคลาดเคลื่อนสูงมาก เพราะบางครั้งค่าพวกนั้นมันเพิ่มขึ้นได้ในคนที่ไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับ คุณอาจจะเป็นโรคมีปัญหาโรคปอดแล้วค่า CEA มันสูงขึ้นก็ได้นะครับ CEA ในโรคปอดเนี่ยคุณไม่ได้เป็นต้องเป็นมะเร็งปอดนะ มันเป็นโรคอื่นมันก็สูงได้เหมือนกัน หรือคุณเป็นโรคทางลำไส้มันก็สูงได้เหมือนกัน มันไม่แปลว่าคุณเป็นโรคมะเร็ง ดังนั้นการจะตรวจไอ้ของพวกนั้นเพื่อคัดกรองว่าคุณเป็นโรคมะเร็งหรือเปล่าเนี่ย ส่วนตัวผมยังไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้เยอะ แล้วบางทีเนี่ยถ้ามันสูงสูงปี๊ดไปเลยเนี่ย อันนี้อาจจะชัวร์ว่าคุณมีมะเร็ง แต่ถ้ามันสูงแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งอย่างเงี้ยนะครับ บางทีหาไม่ได้นะว่าทำไมมันถึงสูง คุณหาสาเหตุไม่ได้คุณก็จะเครียดว่าเฮ้ยฉันมีมะเร็งซ่อนอยู่ในร่างกายแล้วหมอก็หาไม่เจอหรือเปล่านะครับ มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ หรือมันอาจจะไม่เกี่ยวอะไรเลยก็ได้ แล้วก็ไม่มีคำตอบให้คุณชัดเจนด้วยว่าจะต้องทำยังไงในกรณีนั้นได้แค่รอติดตามอาการต่อไป แล้วคุณก็อาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ยแล้วติดตามอาการแบบนี้สักวันหนึ่งฉันจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า จะเป็นเมื่อไหร่ เป็นแล้วจะดูแลทันไหมนะครับ ซึ่งพวกนั้นอ่ะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เรายังไม่แนะนำให้ใช้ผลเลือดพวกนั้นในการคัดกรองมะเร็งนะครับ แตกต่างจากกรณีของตัว liquid biopsy นะครับหรือ circulating tumor DNA ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นการตรวจ DNA ของมะเร็งโดยตรง ซึ่ง DNA ของมะเร็งเนี่ยหน้าตามันจะไม่เหมือนกับ DNA ของเซลล์ปกติอยู่แล้ว อันนี้จะมีความจำเพาะมากกว่า ดังนั้นตัวนี้น่าจะแม่นกว่าถ้าเราสามารถไปหามันมาตรวจได้นะครับตรงนี้คือความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะที่เราจำเป็นจะต้องทราบนะครับ แล้วจริงๆเนี่ยไอ้เทคโนโลยีที่เราตรวจหา DNA ที่มันหลุดรอดออกมานอกเซลล์เนี่ยต้องบอกว่าในทางการแพทย์ของที่ปกติผมทำงานเรื่องของการปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยเราก็มีใช้นะครับ เราจะเรียกมันว่า cell free DNA นะครับ ก็คือเป็น DNA ที่มันหลุดรอดออกมาจากเซลล์เกิดจากการที่เซลล์มันตายไปแล้วนะครับ ในทางแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยเราจำเป็นจะต้องดูซิว่าอวัยวะที่ปลูกถ่ายมันเกิดการต่อต้านไหม ถ้าเกิดการต่อต้านปุ๊บเนี่ยเซลล์ของอวัยวะนั้นมันก็จะตาย พอเซลล์ตายปุ๊บมันก็จะมีการปล่อย DNA ออกมานะครับ DNA เหล่านั้นน่ะไม่ใช่ DNA ที่เป็นมะเร็งนะครับ แต่มันเป็น DNA ของอวัยวะปกติที่มันถูกปล่อยออกมานะครับ ซึ่งเราสามารถตรวจได้ เพราะว่ามันจะต้องเป็น DNA ที่มาจากคนอื่น สมมุติว่าผมปลูกถ่ายปอดนะครับ เอาปอดมาจากอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วเจ้าของร่างกายเนี่ยเขาก็มี DNA ที่ไม่เหมือนกับ DNA ของคนที่ได้รับปอดมาถูกไหมครับ ที่บริจาคปอดมา เราก็จะบอกได้เลยว่าถ้าปอดมันมีการเสียหายปุ๊บ มันก็จะมี DNA ตรงนี้ออกมานะครับชื่อว่า Cell Free DNA เราก็จะสามารถรู้ก่อนที่จะเกิดอาการได้ว่ามันเริ่มมีปัญหานี้แล้วนะครับ การที่ตรวจแบบนั้นเราก็บอกได้แค่ว่าเฮ้ยมันมีการทำลายของอวัยวะนั้นเลยทำให้มี Cell Free DNA ออกมาข้างนอกนะครับ บอกได้แค่ว่ามีการทำลายแต่เราบอกไม่ได้ว่าทำไมถึงมีการทำลาย มันอาจจะเป็นการต่อต้านอวัยวะก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นการที่มีการติดเชื้อ การบาดเจ็บ การเกิดกรดไหลย้อนเข้าไปแล้วปอดมันอักเสบแล้วมีแบบนั้นออกมาก็ได้ นั่นคือหน้าที่ของหมอที่จะต้องไปหาต่อว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไง แต่อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เราเอามาช่วยในการตัดสินใจในการรักษาคนไข้เหล่านี้ได้ดีนะครับ โดยที่เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปตัดชิ้นเนื้อมาตรวจเหมือนปกติที่เราทำก็ได้นะครับ อันเนี้ยผมใช้ค่อนข้างบ่อยในช่วงที่เป็นโควิดนะ เพราะว่าเราต้องไปเจอคนไข้ที่ปลูกถ่ายปอดแล้วเราต้องส่องกล้องปอดไปเพื่อตัดชิ้นเนื้อ แล้วแน่นอนถ้าใครมีโควิดซ่อนอยู่เราก็ไม่อยากจะให้มันกระจายมาให้บุคลากรทางการแพทย์ใช่ไหมครับ ในยุคนั้นเนี่ยเราก็จะมีการตรวจเลือด แล้วถ้าเกิดผลเลือดเนี่ยมันสูง มี cell free DNA ที่มันเยอะมาก มันรั่วออกมาเยอะมากไอ้อย่างเงี้ยเราก็ต้องไปหาเหตุผล ถ้าเราหาไม่เจอเราก็จะทำการตัดชิ้นเนื้อปอดนะครับ ซึ่งก็สามารถลดปริมาณคนไข้ที่เราจำเป็นจะต้องนำไปตัดชิ้นเนื้อปอดได้ค่อนข้างเยอะ คนไข้ก็รู้สึกพอใจ เพราะว่าแค่เจาะเลือดมันก็ช่วยบอกเราได้เยอะมากนะครับ แทนที่จะต้องไปส่องกล้องปอดทุกคนนะครับ ส่วนหมอที่ปลูกถ่ายอวัยวะคนอื่นๆ เช่นปลูกถ่ายหัวใจ ปลูกถ่ายไต ปลูกถ่ายตับอะไรเงี้ยเขาก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นวิธีที่เราคิดว่าน่าจะเอามาช่วยคนได้เยอะๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าที่ประเทศอังกฤษเนี่ยนำมาใช้ในกรณีโรคมะเร็งนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มาก แล้วก็แน่นอนครับเทคโนโลยีที่เขาใช้ในการตรวจวินิจฉัย เรื่องของตัว circulating tumor DNA เนี่ยนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า next generation sequencing เป็นหลัก แล้วก็จะมีความไวค่อนข้างสูง มันจะมีแบบชนิดไวสูงมากๆนะครับที่เราต้องเอามาตรวจนะตัวนี้ก็ถ้าเขาทำสำเร็จเป็นประเทศแรกในโลก แล้วก็ได้ประโยชน์จริงๆ save ค่าใช้จ่ายได้เยอะขนาด 11 ล้านปอนด์ต่อปีที่เขาบอกจริงๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะต้องเอามาพิจารณาในประเทศของเราแล้วแหละ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณสามารถเข้าถึงการรักษาได้รวดเร็วไม่ต้องรอคิว แล้วก็สามารถใช้ยากลุ่มที่มันเฉพาะเจาะจงกับมะเร็งชนิดนั้นได้นะครับ มันเปลี่ยนโลกเราได้เลย แล้วแน่นอนครับ ผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะมีการพัฒนาต่อไปจนกระทั่งเรื่องของการตรวจคัดกรองหรือ screening เนี่ยน่าจะได้ผล เราจะสามารถรู้ก่อนได้เลยว่าคุณจะเป็นมะเร็ง ในระยะแรกหรือยังคุณอาจจะไม่เจอไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นไปตรวจแล้วมันเจอ รีบรักษาก่อนตั้งแต่แรกอาจจะได้ผลคุณอาจจะไม่ต้องผ่าตัดเลยก็ได้นะครับสมมุติว่าคุณไปเจอมะเร็งก้อนจิ๋วนิดเดียวแล้วเกิดยาในอนาคตมันดีมากๆเนี่ยแล้วคุณรู้ว่าไอ้มะเร็งก้อนจิ๋วเนี่ยมันมีเป้าให้คุณมุ่งคุณลองคิดดูสิครับคุณตรวจเจอปุ๊บคุณอาจจะไม่ต้องผ่าตัดนะคุณแค่กินยามุ่งเป้าแล้วมันก็หายไป อย่างนั้นก็ได้ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับเปลี่ยนโลกของการรักษามะเร็งไปเยอะเลยทีเดียวแต่ยังไงก็ตามครับคงจะต้องรอต่อไปในอนาคตเพราะว่าเราต้องเก็บข้อมูลให้ชัดเจนก่อนเราไม่ใช่บอกว่าแบบนี้แล้วมันได้เสมอไปนะครับแล้วก็แน่นอนครับ ต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็ความคุ้มทุนของการเอาเรื่องนี้มาใช้นะครับยังไงก็ต้องติดตามผลการทดลองของที่ประเทศอังกฤษก่อนนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้ประเทศอังกฤษเนี่ยคือรู้สึกว่าเขาจะ นำหน้าประเทศอื่นๆไป 2-3 อย่างแล้วนะครับเขาประกาศใช้ Nivolumab นะฮะในการมาฉีดถูกไหมครับแล้วผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับสำหรับมะเร็ง15ชนิดนะฮะแล้วก็ตอนนี้มีเรื่องของ ตัว Liquid Biopsy อีกนะครับก็เลยทำให้เรื่องของการดูแลมะเร็งของที่ประเทศอังกฤษเนี่ยผมคิดว่าเขาพยายามผลักดันเพื่อแก้ไขปัญหานี้เลยนะครับโอเควันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครสงสัยเรื่องนี้ก็สอบถามมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ไปทำที่ไหนยังไงเนี่ยผมแนะนำว่าต้องโทรไปปรึกษาโรงพยาบาลใหญ่ๆเช่นอาจจะเป็นจุฬารามาศิริราชหรือว่าทาง โรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์พวกนี้ต้องโทรไปถามเขานะครับว่าเขามีอะไรยังไงบ้างนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมก็ไม่สามารถบอกได้จริงๆนะครับแล้วถ้าจะตรวจจริงๆก็ต้องลองไปปรึกษาเขานะครับคนที่ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นมีแค่ความเสี่ยงแล้วอายุเยอะถ้าอยากจะตรวจตรงนี้ต้องไปคุยกับคุณหมอที่โรงพยาบาลเสียก่อนเพราะว่ามันมีรายละเอียดหลายๆอย่างที่ต้องรู้อาจจะได้ผลบวกเทียมขึ้นมาก็ได้แล้วทำให้เรากังวลใจนะครับส่วนคนที่จะตรวจเรื่องของ ผลเลือดมะเร็งทั่วๆไปดู CEA CA 19.9 อะไรพวกนี้ส่วนตัวผมนะครับไม่แนะนำเพราะว่ามันมีคนไปตรวจแล้วเอามาปรึกษาผมผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันสูงแบบก้ำกึ่งแล้วก็หาไม่เจอว่าเป็นจากอะไรนะครับคุณก็จะเครียดซะเองถ้าคุณไปตรวจมานะครับดังนั้นสอบถามหมอที่เขาเป็นคนตรวจให้คุณก่อนว่าคุณควรจะตรวจหรือไม่ควรจะตรวจนะครับ ส่วนคนที่เป็นมะเร็งไปแล้วนะครับ ถ้านอกเหนือจากมะเร็งปอดมะเร็งเต้านมสามารถตรวจไอ้พวกนี้ได้ไหมถ้าถามผมจริงนะ Liquid Biopsy สามารถทำได้ครับมันสามารถที่จะดูซิว่ามีการกลายพันธุ์ในมะเร็งชนิดนั้นเพื่อเลือกยามุ่งเป้าให้คุณได้หรือไม่นะครับตัวนี้สามารถที่จะทำได้แล้วจริงๆมันมีที่ใช้นะครับแต่ก็แน่นอนครับราคาก็ยังสูงอยู่ในประเทศไทยก็อาจจะต้องเลือกเป็นเคสต่อเคสไปนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ